ศบค.ส่งหนังสือถึงสำนักงานอนามัยกทม.เอาผิดกลุ่มดีเจมะตูมฐานฝ่าฝืนพรบ.โรคติดต่อ 28 มกราคม 64 แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค.เปิดเผยถึงกรณีคลัสเตอร์การติดเชื้อจากงานวันเกิดดีเจมะตูมรายงานการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องกับดีเจมะตูมติดเชื้อทั้งสิ้นนับถึงวันที่ 27 มกราคมทั้งสิ้น 24 รายนี่คือตัวเลขทางการแต่ไม่เป็นทางการจะมีเพิ่มอีก 2 รายยังไม่นับรวมผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีก 113 รายผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำอีก 53 รายซึ่งจะทยอยรายงานต่อเนื่องในสัปดาห์นี้ แพทย์หญิงอภิสมัยกล่าวต่อว่าในวันนี้เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อกังวลว่าในส่วนที่สัมผัสเสี่ยงสูงต่ำมีการสอบสวนโรคเจอว่าไปยังสถานที่หลายแห่งทั้งโรงแรมร้านอาหาร 27 มกราคมรายงานติดเชื้อแล้ว 24 รายแต่ที่กังวลคือแต่ละคนให้ข้อมูลไม่สอดคล้องกันทั้งที่ไปในสถานที่ใกล้เคียงกันทำให้การควบคุมโรคสับสนหรือบางคนปกปิดข้อมูลทางกรมควบคุมโรครายงานว่ากรณีแบบนี้อาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดออกไปหรือล่าช้าไม่ทันการ วันนี้กรมควบคุมโรคจึงทำหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครโดยกรมควบคุมโรคเห็นว่าพฤติกรรมเหล่านี้เข้าข่ายฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพรบโรคติดต่อ 2558 รวมถึงกฎหมายอื่น 1. มีความผิดฐานขัดขวางหรือไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อตามมาตรา 55 แห่งพรบโรคติดต่อ 2558 มีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท รวมทั้งอาจแจ้งมีความผิดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนได้รับความเสียหายไม่ใช่เฉพาะผู้เกี่ยวข้องสถานที่ใช้จัดเลี้ยงสังสรรค์อาจเข้าข่ายฝ่าฝืนการจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคและไม่จัดให้มีมาตรการที่ราชการกำหนดและบุคคลที่เข้าไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ก็อาจเข้าข่ายฝ่าฝืนการห้ามทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในสถานที่แออัดตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ย่อมเป็นความผิดอาจต้องจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ โดยกทม.ถือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามคำสั่งศบค.ตั้งแต่วันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นต้องติดตามจะมีรายงานความผิดตามกฎหมายอย่างไร นักแสดงสมทบ โพสต์ระบาย ไม่มีงานไม่มีเงิน ผลกระทบจากปาร์ตี้ดีเจมะตูม 24 มกราคม 64 จากกรณีนายเตชินพลอยเพชร หรือดีเจมะตูม จัดงานปาร์ตี้วันเกิดในวันที่ 9 มกราคม 64 มีเพื่อนๆทั้งนอกและในวงการบันเทิงมากมายมาร่วมงาน จากนั้นเมื่อวันที่ 20 มกราคม 64 ดีเจมะตูมได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองติดเชื้อโควิด -19 และขอให้คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปตรวจ จากการสอบสวนของกรมควบคุมโรคได้ระบุว่าปาร์ตี้งานวันเกิดในครั้งนี้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 บานปลายขยายวงกว้าง และทำให้กลุ่มของดีเจมะตูมกลายเป็น super spreader และยอดล่าสุดที่ติดจากปาร์ตี้ของดีเจมะตูมเมื่อวันที่ 26 มกราคมอยู่ที่ 24 ราย ผลกระทบลามไปถึงนักแสดงสมทบผู้ใช้บัญชีอินสตาแกรมชื่อทีไพบูลย์ชน โพสต์ข้อความตัดพ้อชีวิตที่ได้รับผลกระทบหนัก ระบุว่างานโดนยกเลิกหมด พวกคุณพี่ๆปาร์ตี้กันจนติด สุดท้ายพวกเราปลายแถวโดนรับกรรม ผมให้กำลังใจแต่ขอพูดหน่อย จริงๆเรื่องนี้จะร้องไห้เลยแบบนี้ ทั้งยังคอมเมนต์ถึงดีเจมะตูมด้วยว่า ผมเป็นนักแสดงปลายแถว ผมโดนยกเลิกงานทั้งหมด เพราะวงการสะเทือนจากกรณีนี้ จากที่จะได้เงินส่งให้แม่ จ่ายค่าผ่อนรถ ค่าห้อง กลายเป็นจะไม่เหลือซื้อข้าวด้วยซ้ำ ผมขอพูดหน่อยนะครับพี่ ถ้าพี่ไม่ติดเกี่ยวกับปาร์ตี้ ผมจะไม่กล้าพูดเลย แต่กลายเป็นแบบนี้ ผมโคตรท้อเลย พิมพ์ไปจะร้องไป ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ท้อกับชีวิตมาก แต่ยังไงผมขอเป็นกำลังใจให้พี่หายเร็วๆนะครับ โดยมีผู้ใช้บัญชีอินสตาแกรมท่านหนึ่งชื่ออัควัตได้โพสต์รูปของนักแสดงสมทบท่านนี้ ระบุว่าจำน้องเอ็กซ์ตร้าที่แสดงบทเป็นคนทำร้ายสารวัตรจากเรื่องเพราะเราคู่กันขั้นกูได้ไหมครับ น้องเขาได้รับผลกระทบจากกรณีปาร์ตี้ของดีเจมะตูมทำให้งานของน้องและทีมงานเบื้องหลังถูกยกเลิกไป เจ้าตัวได้ออกมาตัดพ้อถึงผลกระทบที่อ่านแล้วน่าเห็นใจมากๆ เป็นกำลังใจให้นะครับ พร้อมทั้งเข้าไปให้กำลังใจในอินสตาแกรมของนักแสดงสมทบคนดังกล่าว ชาวเน็ตเห็นข้อความนี้ได้เข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก อาทิ เป็นกำลังใจให้นะคะ รักษาตัวดีๆนะ จะได้มีแรงทำงานในวันต่อๆไป ไม่รู้จักพี่แต่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ น่าเห็นใจมาก คนที่ไม่ได้รู้เรื่องด้วย แต่ต้องมาได้รับความเดือดร้อน ขอให้ผ่านไปในเร็ววันนะคะ รายได้รัฐบาลต่ำกว่าเป้า เหตุโควิด -19 กิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลง 27 มกราคม 64 นางสาวกุลยาตันติเตมิตร รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสศค.เปิดเผยผลการจัดเก็บรายได้รัฐบาลสุทธิในช่วงไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2564 ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 2563 ว่า รัฐบาลจะเก็บรายได้สุทธิจำนวน 515,749 ล้านบาท ต่ำกว่าประมาณการเอกสารงบประมาณ 39,998 ล้านบาท หรือ 7.2% และต่ำกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน 92,225 ล้านบาท หรือ 15.2% การจัดเก็บรายได้ที่ต่ำกว่าประมาณการเป็นผลจากสภาวะเศรษฐกิจที่หดตัว เนื่องจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่มีต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยการนำส่งรายได้ของรัฐวิสาหกิจ และการจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพากร ซึ่งเป็นรายได้หลักต่ำกว่าประมาณการ ทั้งนี้ผลการจัดเก็บรายได้ 3 กรมภาษีอยู่ที่ 523,681 ล้านบาท ต่ำกว่าปีที่แล้ว 53,389 ล้านบาท หรือ 9.3% และต่ำกว่าประมาณการ 23,063 ล้านบาท หรือ 4.2% สำหรับการจัดเก็บรายได้ของกรมสรรพากรอยู่ที่ 353,016 ล้านบาท ต่ำกว่าปีที่แล้ว 42,058 ล้านบาท หรือ 10.2% ต่ำกว่าประมาณการอยู่ที่ 18,460 ล้านบาท หรือ 5% ด้านกรมสรรพสามิตจัดเก็บได้ 145,591 ล้านบาท ต่ำกว่าปีที่แล้ว 12,079 ล้านบาท หรือ 7.7% และต่ำกว่าประมาณการ 3,777 ล้านบาท หรือ 2.5% ด้านกรมศุลกากรจัดเก็บได้ 25,074 ล้านบาท ต่ำกว่าปีที่แล้ว 1,052 ล้านบาท หรือ 4% และต่ำกว่าประมาณการ 826 ล้านบาท หรือ 3.2% ส่วนการจัดเก็บรายได้รัฐวิสาหกิจอยู่ที่ 30,711 ล้านบาท ต่ำกว่าปีที่แล้ว 41,676 ล้านบาท หรือ 57.6% และต่ำกว่าประมาณการ 20,279 ล้านบาท หรือ 39.8% ด้านหน่วยงานอื่นจัดเก็บได้ 36,363 ล้านบาท ต่ำกว่าปีที่แล้ว 1,091 ล้านบาท หรือ 2.9% และต่ำกว่าประมาณการ 5,305 ล้านบาท หรือ 12.7% กรมป่าไม้ประกาศยึดพญานาคลุงพล ด้านลุงพลลั่น ขอสู้คดี 28 มกราคม 64 เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารนำป้ายประกาศตรวจยึดพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติมาติดตั้งหน้ารูปปั้นพญานาคพ่อปู่ปาริจิตนาคราชซึ่งนายชัยพลวิภาหรือลุงพลชาวบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเป็นผู้จัดสร้างขึ้นซึ่งเป็นการดำเนินการหลังจากตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทส.พร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนที่กำลังกว่า 50 นายเข้าควบคุมตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลไปสอบคำให้การที่สภ.กกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารกรณีการก่อสร้างรูปปั้นองค์พญานาครุกล้ำพื้นที่ป่าสงวนเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 27 มกราคม 64 ที่ผ่านมา ลุงพลใช้เวลาในการสอบปากคำยาวนานหลายชั่วโมงในที่สุดพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาใน 3 ข้อหาเกี่ยวกับพรบป่าไม้พ.ศ. 2484 มาตรา 54 ฐานกระทำด้วยประการใดอันเป็นการทำลายป่าไม้หรือเข้ายึดถือครอบครองป่าและความผิดตามมาตรา 55 ฐานครอบครองป่าที่ได้ถูกแผ้วถางมีอัตราโทษจำคุก 2-15 ปีส่วนข้อหาที่ 3 ความผิดตามพรบป่าสงวนแห่งชาติมาตรา 14 ฐานยึดถือครอบครองเข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางทำไม้หรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวนแห่งชาติโดยบุกรุกพื้นที่ไม่เกิน 25 ไร่มีโทษจำคุก 1-10 ปี ซึ่งจากข้อกล่าวหาทั้งหมดลุงพลได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาพร้อมกับยื่นประกันตัวออกไปสู้คดีด้วยวงเงินจำนวน 100,000 บาทโดยเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์ได้โอนเงินมาให้ล่าสุดลุงพลพร้อมกับทนายได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวปมสร้างพญานาครุกป่าสงวนลุงพลยันไม่รู้กฎหมายพร้อมต่อสู้คดีและบอกไม่เสียดายเงินที่สร้างมาเพราะคือเงินของ FC ส่วนเรื่องที่ดินที่ได้มานั้นต้องถามเจ้าของถึงเหตุผลที่ให้มาส่วนเรื่องเงินที่นำมาสร้างพญานาคนั้นตอนนี้บัญชีถูกอายัดอยู่โดยเป็นเงินของแฟนคลับและคนที่ร่วมสมทบทุนอยากให้สร้างพญานาคยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการขณะที่ตอนนี้ใช้เงินสร้างไปแล้วกว่า 600,000 บาทจ่ายค่าแรงเบื้องต้นให้ช่างไปแล้ว 400,000 บาททำเป็น 3 งวดณตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับช่างเรื่องค่าชดเชยต่างๆ โลกออนไลน์แห่ชื่นชมปลัดสาวสวย ดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ดังชั่วข้ามคืน 27 มกราคม 64 เพจ Facebook ปลัดอำเภอพันเหล็ก โพสต์เรื่องราวและประวัติของนางสาวบุหลันบุญรักษ์ หรือปลัดบุหลัน ปลัดอำเภอที่ทำการปกครองอำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา โดยเพจดังกล่าวโพสต์ข้อความระบุว่า วันนี้นำเรื่องราวของปลัดอำเภอสาวสวยดีกรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาตีแผ่เพื่อให้รู้แง่คิด ทัศนคติ รวมถึงการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่มีความใฝ่ฝัน อยากดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอ เธอเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาโดยกำเนิด ปัจจุบันอายุ 28 ปี จบการศึกษา ศิลปศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ จากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทั้งนี้แรงบันดาลใจในการมารับราชการในตำแหน่งปลัดอำเภอของบุหลันนั้นเริ่มต้นตั้งแต่เธอยังเรียนในมหาวิทยาลัย ในตอนนั้นจะมีกลุ่มวิชาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานภาครัฐ การคิดนโยบาย การบริหารงานองค์กร หลังจากที่เธอได้ศึกษา ก็รู้สึกว่าอยากจะรับราชการ ทั้งยังตรงกับความรู้ที่ได้เรียนมา และยังมีกิจกรรมที่ให้รุ่นพี่ที่สาขาที่เรียนจบไปแล้ว มาแนะแนวรุ่นน้องพี่ๆหลายคนที่เป็นปลัดอำเภอ ได้มาแนะแนวพูดคุยให้ความรู้เรื่องของการทำงาน เลยสนใจและอยากศึกษาการทำงานของอาชีพนี้ ทั้งยังรู้สึกว่าอาชีพนี้ได้ทำงานหลากหลาย ไม่ได้นั่งทำงานในสำนักงานอย่างเดียว มีการลงพื้นที่ การทำงานร่วมกับผู้นำชุมชน รู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ต้องสนุก ท้าทายความสามารถ ทำให้เธอตัดสินใจที่จะสอบปลัดอำเภอ เธอกล่าวว่าปลัดอำเภอคือผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ มีภารกิจสำคัญในการดูแลทุกสุขของประชาชน นอกจากการช่วยเหลือตามภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแล้ว ซึ่งในฐานะปลัดอำเภอประจำตำบล ต้องสามารถให้ความช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาและประสานเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ซึ่งการทำงานของเธอในทุกวันนี้ คือการทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น ประโยคดังกล่าวทำให้เธอรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นการบอกให้เราแบกรับภารกิจและขจัดปัญหาทั้งหมดที่มีไปในทันที แต่เป็นการค่อยๆเรียนรู้และแก้ไขปัญหาให้เบาบางลง เพราะปัญหาของประชาชนมีหลากหลาย และต้องยอมรับว่าไม่มีพื้นที่ใดไม่มีปัญหา อยู่ที่จะมากจะน้อยแตกต่างกันไป แต่สำคัญคือเราต้องให้ความช่วยเหลือทุกคนทุกเมื่อ ชาวเน็ตเมื่อเห็นโพสต์นี้เข้ามาส่งต่อและชื่นชมเธออย่างท่วมท้น